สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่จ๋าวันนี้ได้พระบ้านๆมานะคะ พี่จ๋าวันนี้พระมีหลายราคามากเลยนะจ๊ะพี่พี่ท่านใดสนใจองค์ไหนยังไง ภาพไม่ชัดยังไง พี่สามารถแคปภาพทักไลน์หาหนูได้เลยนะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากรายการแรกอ่า รายการแรกพี่เป็นสร้อยนะจ๊ะเป็นของเจ้าสัวปู่บุญพี่เหรียญนะ อันนี้เขาบอกว่าทำมาจากกะลาแต่ด้วยความที่เล็กนะ พี่สามารถเอาไปร้อยใหม่ได้นะพี่แกะไปร้อยใหม่ได้พี่นะคะ รายการนี้พี่ห้าร้อยบาทพอจ้า ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจากพี่จ๋านะคะ เก่าสวยอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญนะ พร้อมสร้อยนะพี่นะ มาเป็นชุดอย่างนี้พี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าหนอแรดหรือเปล่าพี่นะ ถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ พี่รายการนี้แปดร้อยบาทพี่นะคะอ่าจะมีถักเชือกพี่ ถักเชือกนะเก่าสวยอย่างนี้จ้ะพี่นะคะขายตามสภาพที่หนูเหมามาได้นะพี่นะขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะแล้วก็ไม่มีปัญหานะห้าอ่ะแปดร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่ รายการนี้เป็นเชือกถักนะแต่หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกพี่รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้า นะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่จ๋าปอกไม้นะความยาวของมีดนะพี่รวมปอกรวมด้ามนะจะอยู่ที่ประมาณสิบสองนิ้ว อาตรงด้ามจับเนี่ยเขาบอกว่าทำมาจากเขาควายนะพี่นะส่วนตัวหนูก็ดูไม่เป็นนะพี่นะเห็นมันแววสวยดีก็เลยถามคุณลุงเจ้าของเก่า เขาบอกว่าทำมาจากเขาควายพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมาก แต่ปอกเป็นปอกไม้พี่นะสภาพด้านในพี่นะคะมีดจะเป็นทรงอย่างนี้จ้ะพี่มีดจะเป็นทรงอย่างนี้พี่นะนี่คือสันมีดจะเป็นทรงปลายแหลมเล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะพี่นะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่พี่ดูความเก่านะเล่มนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเก่ามากพี่สวยงามมากนะรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่โทรหาหนูได้เลยนะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะแอดไลน์ไม่ขึ้นโทรหาเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาเองจ้ะ เล่มนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะเปิดไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ ปลัดขิก ไม่ทราบท่านใดแล้วก็ไม่ทราบเนื้อพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ เก่าๆสวยๆนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าราหูอมจันทร์ไอ้เป็นราหูนะไม่ได้อมจันทร์พี่สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเม็ดๆนะไม่ทราบพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะพระ อี พี นี้นะพี่นะ อี พี นี้จะมีหลายราคานะพี่นะ จะมีหลายราคาพี่องค์นี้สี่ร้อยบาทพี่ ส่วนอันนี้พี่เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญเจ้าสัวปู่บุญนะ อ่าด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้พี่นะคะ เก่ามากพี่ดูความเก่าของตะกรุดนะคะอันนี้หกร้อยบาทนะพี่ รายการนี้หกร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้เป็นตะกรุดหนังเก่าไม่รู้ที่นะ ตะกรุดหนังเก่านี่ห้าร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพ่อทานะเป็นพ่อทาแต่แม่ค้าไม่ทราบที่นะพี่นะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะห้าร้อยบาทจ้ะจับคู่ได้นะอันไหนที่เป็นสององค์อ่ะอันไหนที่เป็นองค์สามร้อยอ่ะ จับคู่ได้สององค์ห้าร้อย นะคะแต่ดูก่อนนะพี่นะว่ามีหรือเปล่านะนะคะพี่ตะกรุดไม่ทราบที่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้า อันนี้พี่เป็น เหรียญหลวงพ่อคงพร้อมลูกกลมๆไม่รู้ว่าลูกอะไรนะไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็น แบแก้หรือว่าอะไรอันนี้แม่ค้าก็ไม่มั่นใจพี่นะอันนี้หกร้อยบาทนะพี่นะคะ มาทั้งชุดเลยพี่นะคะหกร้อยบาทจ้าชุดนี้ก็หกร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ อันนี้เป็นแบแก้นะแล้วก็จะมีแหวนเก่าๆจะมีตะกรุด แล้วจะมีเข็มขัดพี่นะเข็มกัดนะ ชุดนี้หกร้อยบาทพอจะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นมีดพี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมพี่เขาเรียกว่ามีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะหนูขออนุญาตสุ่มแป๊บนะ เล่มนี้พี่จ๋าหนูขอไว้ที่อาเจ็ดร้อยบาทนะ เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ แต่ไม่หนูไม่ทราบเนื้อพี่นะไม่ทราบเนื้อพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่เป็นสิงงอแกะนะหนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่นะคะ เก่ามากพี่สวยงามมากพี่ค่ะใต้ฐานมีรอยจานนะ เป็นสิงงอแกะนะหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะหนุมานค่ะพี่สิงอ่าหนุมานนี่เป็นงอนะเป็นงอพี่รายการนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากจ้ะ อยากจะบอกพี่ๆลูกค้าทุกท่านนะว่าองค์นี้สวยงามมากพี่นะคะ งอเก่ามากพี่งอเก่ามากนะดูพี่ดูใต้ฐานมีรอยจานนะคะ รายการนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะภาพไม่ชัดแอดไลน์หาแม่ค้าแอดไม่ขึ้นโทรหาเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาเอง หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ ส่วนรายการที่พี่จ๋ากับหัวกับหางนะ หัวหางเลยพี่นะคะมีรอยจานพร้อม หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ มีรอยจานพร้อม หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่นะคะ เก่าสวยพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ อ่าอันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย ไม่รู้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะอยู่ในกรอบนะ อยู่ในกรอบพี่นะคะห้าห้าร้อยบาทจ้ะ อ่ะพระล่วงรางปืนอ่ะพระล่วงพระล่วงพระล่วง พระล่วงนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ เหรียญพญาพิชัยดาบหักจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะสวยงามมากอ่าหลวงพ่อทาห้าร้อยบาทจ้ะ วัดกระบอกขึ้นพึ่งด้านหลังมีสีพึ่งพี่นะคะ ห้าร้อยบาทอ่าหลวงพ่อป่าน บางเฮ้ยเป็นเหรียญนะพี่นะห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพระนปกพี่ ปกปู่ทิมบางพี่ห้าร้อยบาทจ้ะใช่ปู่ทิม นะคะมีจีวรหนึ่งผืนนะมีสามองค์มีสามพิมพ์พี่นะคะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่ด้านหลังศูนย์ห้านะ ด้านหลังเขียนว่าศูนย์ห้าจ้ะพี่นะคะเก่าสวยงามมากพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋าพ่อไปพ่อไปสามร้อยบาทนะ นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่หลวงพ่อเดิมจ้ะลายธงชาติ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานนะ เก่าสวยพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าปูเอี่ยมห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะพี่จ๋าจันลอยปูทิม จันลอยปูทิมนี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะจ๊ะส่วนรายการนี้เป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะ เหรียญพ่อพรหมพี่นะคะสองห้าหนึ่งเจ็ดมั้ง อารายการนี้ห้าร้อยบาทพี่นะคะวัดช่องแคนะพี่พร้อมเริ่มกรอบพลาสติกนะหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะนะคะ มาเลื่อมแบบกลมอย่างนี้มาจ้ะพี่พร้อมใช้งานและประกันน้ำไม่เข้ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ <coughs> มาถักเชือกอย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะชินราชพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีนะพี่จ๋าปิดตายันยุ่ง องค์นี้สามร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะหลวงปู่ทิมจ้ะ ปู่ทิมนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าสวยจ้ะห้าร้อยบาทจ้าพระนปกพี่สามร้อยนะ พระแต่ละองค์แต่ละ อี พี ราคาอาจไม่เท่ากันนะพี่นะพระนปกนี้จะออกสนิมแดงนิดนึงนะพี่นะสามร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการจะเป็นอาศิวลีพ่อกลวยจ้ะพี่ ศิวลีพ่อกลวยนะรายการนี้สามร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ สามร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าคุณแผนปุทิม ด้านหลังจะมีปลาสองตัวนะปลาเงินปลาทองนะห้าร้อยบาทจ้า สวยงามมากห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการจะเป็นสมเด็จพี่ด้านหลังจะเป็นศิวลีพี่สามร้อยบาทจ้ะ เก่าๆสวยๆเลยนะจ๊ะสามร้อยบาทจ้ะ อาปกโพจ้ะพี่ปกโพ ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีจะมีตาพัมว่าวัดโกสิตารามพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะสิวลีสามร้อยบาทจ้ะ สิวลีสามร้อยบาทพี่น่าจะเป็นเนื้อดินมั้งคะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทองค์นี้ไม่ทราบพี่สามร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ พี่จ๋าพี่ปิดพระนะพี่นาพี่ปิดพระรบกวนบอก อี พี ด้วยนะนะคะพี่องค์นี้สามร้อยบาทจ้ะ องค์นี้หนูไม่ทราบเป็นพระที่ใดพี่นะคะสามร้อยบาทพอจ้ะ พร้อมกรอบนะพี่นะพร้อมกรอบพี่นะคะ หน้าเหมือนเสียนพ่อแก่เลยนะคะพี่แล้วเราจะมีกองนะเราจะมีรอยจานด้วยนะพี่นะคะ สามร้อยบาทจ้ะซุ้มกอก็สามร้อยบาทพี่ ซุ้มกอนี่ก็สามร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าขุนพล ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ขุนพลนี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะโอเคนะจ๊ะคุณลูกค้าจากลูกค้าที่น่ารักนะคะพี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอยังไงพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะหรือแอดไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อ่าพระรายการนี้นะ อี พี นี้นะพี่นะมีมีมีหลายรายมีหลายราคานะพี่นะอ่าชอบองค์ใดยังไงพี่พี่โทรหาหนูได้นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า